วันนี้นะครับนะพาน้องๆนะครับ30 กว่าชีวิตมาบริจาคเลือดนะครับ อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยกันนะครับ นี่อยากบอกอยู่อย่างนะที่มาเนี่ยคนลาวครึ่งหนึ่งนะครับเขาทำงานบนประเทศไทยเขายังรักประเทศไทยเลยเขาสำนึกรักแผ่นดินที่เขาอยู่อาศัยทำมาหากินไว้เลี้ยงครอบครัวนะครับเขามีความกตัญญูต่อแผ่นดินเรามากกว่าชาวเขมรอีกนะครับ บอกเลย ไม่ว่าเขาจะว่ายังไงนะให้มึงพูดไปเลยกูรักชาติกูจะบริจาค ยังไงพี่ก็ต้องให้ผมบริจาค
เอาเลือดผมมาให้หมดตัวเลย
เมื่อก่อนทำหายนะครับ ผมเลือดจางก็เลยหยุดมีเข็มด้วยนะเมื่อก่อนมีเข็มด้วย
นี่ผมก็มีครับบัตร
ใกล้แล้วนะครับใกล้จะขึ้นเตียงแล้ว
ใช่เมื่อกี้จะไปโดนจอดนิ้วมาตกใจเลยคิดว่าบริจาคแค่นั้นเองแหละครับ
เจ็บนิดเดียวครับ
ปวดปวดเมื่อยเมื่อย
คนรักชาติ
ถูก
มันก็จะคันๆ ตอนนี้เริ่มตึงแล้ว
นี่ผมคนรักชาติอ่ะ มีบัตรด้วย
เหงื่อแตกหมดแล้ว เรียบร้อยกันนะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าพาลูกน้องนะครับกว่า 30 ชีวิตมาบริจาคเลือดนะครับ ช่วยชาติไทย เพราะเราคือ
คนไทยรักชาตินะครับ
รักชาติไปแล้ว
บ๊ายบาย